เหลือ ช่วยด้วยค่ะขโมยค่ะช่วยด้วย นี่ไอ้โจรบ้าแกหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ หุย หล่อจังเลยอะ
คุณ
ขอบคุณนะคะที่ช่วยฉันไว้อะ
ไม่เป็นไรอ่ะขอตัวไปก่อนนะ
ค่ะ เฮ้ย นายกระเป๋าฉันอะนายกระเป๋าฉัน โอ้โห ทำไงดีวะเนี่ย ตอนนั้นหล่อซะเปล่าอ่ะแต่ปัญญาอ่อนชะมัดเลยมาเอากระเป๋าตังค์ฉันไปเฉยเลย
นี่ ฉันว่าพวกเธอสองคนเนี่ยอย่าเอาเวลาไปใส่ใจเรื่องนั้นดีกว่านะ เอาเวลามาสนใจเรื่องที่จะเกิดขึ้นตอนนี้ดีกว่า วันนี้เนี่ยบอสเขาจะให้น้องชายมาฝึกงานที่บริษัทเรา และเขาก็ยังให้เธอกับฉันเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงด้วย
น้องชายบอสเหรอ
안녕하세요ผมชื่อฉายครับ
นี่นาย
สวัสดีครับผมชื่อ
นี่นาย มานี่เลยนะ ใครให้จักรยานมาจอดขวางประตูออฟฟิศ รีบไปย้ายออกเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
ผู้จัดการครับ งั้นแสดงว่าน้องชายท่านประธานเนี่ยก็เป็นชายสิครับ เพราะว่าน้องชายท่านประธานไม่น่าจะขับจักรยานมานะครับ
ฉาย เดี๋ยวฉันเนี่ยจะรับหน้าที่ดูแลนายเองนะ ถ้าเกิดว่าเลิกงานแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งรีบกลับล่ะ เดี๋ยวฉันจะพาไปเลี้ยงต้อนรับ
ขอบคุณครับ
ส่วนไอ้เด็กกระจอกนั่นน่ะ เธอก็รับหน้าที่ดูแลก็แล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าดูแลไม่ดีเนี่ย พวกเธอสองคนก็จะถูกไล่ออกทั้งคู่ไง ตามฉันมา
นี่วิว แกพลาดโอกาสทำคะแนนแล้วนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลย ฉันเนี่ยไม่ใช่พวกประจบประแจงอยู่แล้ว เด็กคนเดียวเนี่ยทำไมฉันจะดูแลไม่ได้
โอ้ ให้คุณ รอแล้วนะ
นี่ อยู่กับนายไม่เคยมีเรื่องดีๆเลยนะคราวก่อนก็วิ่งตามโจรรอบนี้ยังมาวิ่งหนีหมาอีกโอ้ย
สงสัยเป็นเพราะพรหมลิขิตมั้งคุณ
你好，
你好。
你好。
นี่ห่าว แย่แล้วจะสื่อสารยังไงวะเนี่ย
你好，我叫田，他叫有。
哦，你会讲中文啊？特别棒，特别棒啊！今天跟你们谈合作的话呢，我看了一下你们的产品啊。
谢谢。
关于这一次我们来聊的产品的话呢，我觉得说，首先我们先聊到价格，包括这个市场需要的东西啊。然后的话呢，客人需求的那个，首先要先谈到它的质量。
แหมเก่งเหมือนกันนะเนี่ยนายอ่ะพูดจีนได้ด้วย เพราะนายแท้ๆเลยอ่ะเราถึงขายโปรเจกต์นี้สำเร็จ
ไม่หรอกผมก็พอมีความรู้อยู่บ้างนะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปซื้อน้ำให้นะ
โอเค ใช้ได้ น่าสงสารจริงๆเลยแค่เงินซื้อน้ำก็ยังไม่พออีก
พอครับผมอยู่ตรงนี้สบายดีนะไม่ต้องเป็นห่วง
จนไม่พอแถมยังไม่มีพ่อไม่มีแม่อีก น่าสงสารเข้าไปใหญ่เลยนายเทนเอ้ย ต่อไปเนี้ยนะฉันจะทำดีกับนายให้มากๆและจะทำให้นายทำโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จให้ได้เลย
ไม่ต้องเป็นห่วงเทนนะเทนสบายดี พ่อกับแม่ก็ดูแลตัวเองด้วยนะ
ฮัลโหล
เน่ โปรเจกต์เสร็จหรือยัง รีบส่งมาภายใน2 ชั่วโมงด้วยนะ ไม่งั้นเธอสองคนได้ออกคู่แน่
ข้อมูลเยอะขนาดนี้จะทำทันไหมเนี่ย เวลาก็ไม่ค่อยจะมีด้วย
นี่ นายวางใจได้เลย ฉันเนี่ยไม่ได้กระจอกที่นายคิดนะ แค่นี้เอง นายว่ามัน ตรงไหม
God.
พวกเธอสองคนไม่ต้องมาแล้วนะจ๊ะ พอดีว่างานประชุมเนี่ยเขาเลื่อนมาเย็นนี้พอดีเลยอะ
เห็นทีงานที่เราสองคนช่วยกันทำเนี่ยจะโดนคนอื่นแย่งความดีความชอบไปซะละ เอ้านี่นายจะไปไหนอะ
ก็ไปเอาจักรยานไง
อย่าบอกนะว่านายจะปั่นจักรยานไปอะ10 โลเลยนะนายเมื่อไหร่มันจะถึง
เธอคงไม่รู้สินะว่าฉันเนี่ยเป็นนักปั่นจักรยานทีมชาติมาก่อน
จริงดิ
นี่เป็นโปรเจกต์ที่ฉันตั้งใจทำทั้งวันเลยนะ ถ้าเกิดว่านายไป present เนี่ย นายก็อย่าลืมบอก boss ด้วยกันว่าฉันเนี่ยเป็นคนให้คำปรึกษานาย เข้าใจนะ
นี่เป็น แผนการตลาด ของ
นายแน่ใจนะว่างานนี้นายเป็นคนทำอะ ไหนนายลองพูดเกี่ยวกับเนื้อหาที่อยู่ด้านในโดยที่ไม่ต้องเปิดอ่านดูสิ
นั่นที่จริงคุณไข่มุกเป็นคนให้ผมมาครับ ผมไม่ได้ทำเอง
ก็สำหรับโปรเจกต์นี้นะครับเราจะนำเสนอเกี่ยวกับความต้องการในการซื้อผลิตภัณฑ์ของลูกค้าครับจากที่เราไปสำรวจมาเนี่ยกลุ่มลูกค้าจะแบ่งเป็น3กลุ่มใหญ่ๆครับ แล้วสุดท้ายก็เป็นสตรอเบอรี่กล้วยนะครับขอบคุณครับ
ทำได้ดีมาก
บอสคะ จริงๆแล้วเนี่ยอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะ เด็กพวกนี้เนี่ยทำงานไม่เรื่องเลยอะค่ะ ดิฉันก็เลยให้คำปรึกษาและคำแนะนำไปนิดนึงอะค่ะ งานก็เลยออกมาดีแบบนี้ค่ะ
คุณเนี่ยนะที่เป็นคนทำคุณไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับโปรเจกต์นี้เลยเราสองคนนะฮะที่เป็นคนทำ
นี่ แกมีสิทธิ์อะไรมาพูดฮะ แกมันแค่เด็กฝึกงานกระจอกกระจอกนั่นแหละ บอสคะแต่อย่างน้อยเนี่ยดิฉันก็ยังมีความดีอยู่นะคะ ดิฉันเนี่ยช่วยดูแลน้องชายของบอสเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ผมคิดไม่ผิดเลยนะที่เอาน้องชายผมมาฝึกงานที่นี่ ได้ทั้งคนดูแลและสอนงานที่ดี ไข่มุก
คะ
คุณกล้าดียังไงมาด่าน้องชายผมกระจอกอะผมไล่คุณออกใส่หัวไปซะ
บอสคือ น้องชายบอสไม่ใช่ฉายเหรอคะ
คือผมลืมบอกไปอะครับว่าผมเป็นลูกคนเดียว
อีบ้านี่ทำไมแกไม่บอกตั้งแต่แรกฮะ บอสคือฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะบอส
คุณเปา คุณพาผู้หญิงเจ้าเล่ห์คนนี้ออกห้องไปได้แล้ว
บอส เดี๋ยวครับ ไม่ต้องจับ พี่โดนเองได้เว้ย
พี่ครับผมมีคนมาแนะนำในตำแหน่งผู้จัดการให้พี่ด้วย
คนไหนเหรอ
นี่นะครับคนนี้เก่งสุด
ฉันเนี่ยนะ
อืม